โลกยุคนี้น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติแล้วไม่รู้ใครเป็นศัตรูแต่จะมีคนทดแทนเสมอแทบทุกวินาทีและโทษใครไม่ได้เลยอาชีพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรวยที่สุดตัวน,นี้ลำบากนักการเงินสิงคโปร์เป็นไงครับเด็กอายุ20บนนักกันไม่นรู้กันสามสี่ล้านเหรียญก็ได้ไม่อยู่ที่ว่าเราจะปั้นเงินไปขายได้แค่ไหนวันนี้สิงคโปร์เจ็บหนักสุดเลยท่านสิงคโปร์นี่ไวนะครับเปลี่ยนประเทศจากเซอร์วิส เป็นประเทศนวันตก,กรรมแต่โควิดมาไวเกินเท่านั้นเองสิงคโปร์ยังกับลำไม่ทันนักกฎหมายแล้วครับวันนี้มีนักกฎหมายคนไหนจํารัฐธรรมนูญได้ทุกฉบับไหมครับเขียนเองก็ยังจำไม่ได้ทุกมาตราใช่ไหมครับแต่คอมพิวเตอร์ AI จําได้ทุกฉบับทั่วโลกและสามารถเียดขึ้นมาใหม่ได้วันนี้บริษัทการเงินชั้นอเมริกา ช้ไอท์แชกฎหมายแล้วหนักจริงๆรแล้วแชมป์โลกทํำยังไง<อ>เขาบอกแชมป์โลกคนเก่งจริงรวยจริงไม่มีใครนอนครับเอาดูง่ายง่ายครับมาอะไรที่ดังที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งมา6ปีซอนและว MIT ดูเว็บไซต์หน้านหนึ่งแล้วตกใจครับเลคเชอร์ให้ฟรีก็อสอบพร้อมเฉลยฟรีคลิปวิดีโอฟรียังไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้นะจ๊ะแล้วพวกเราจะแข่งยังไงครับเกิดอะไรขึ้นครับยุคผู้หญิงใหญ่ อธิการฮาร์วาร์ดมาจากสายสังคมอธิการเอ t มทีมาจากชีวะการแพทย์ลืมความแค้นที่มีต่อกันเป็นร้อยห้าสิบปีเพราะฮาร์วาร์ดจะเทคโอเวอร์เอ็มทีวันที่เอ t มทีก่อตั้งเพราะนี่มหาเลกชนฮาร์วาร์ดทำยังไงเอเมไอที MAT ไม่ทันอย่างนั้นแต่วันนี้ลืมความแค้นทั้งหมวกอดกันกลมเลยครับหนีตายด้วยกันทั้งคู่ลงทุนในแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ที่เรียกว่า edx.org ให้คน1 0 0 0พล้านคนเข้าไปเียน m i ็มไอท a ฮาร์วาร์ดฟรีครับฟังไม่ผิดครับผมไปเจอไห ผมถามลงทุนกันเป็นพันเป็นหมื่นล้านเห็นแตนฟอร์ดที่เก็บเงินเลยวนลาะแห่ๆอยู่ความรู้เป็นสมบัติของคนทั่วโลกพูดซะสวยเลยนะแต่ผมรู้ทันเขาครับเขาซื้อความตายเขารู้ทั้งรู้ว่าในอนาคตหมาอะไรจะไม่มีหมดไม่มีเด็กเรียนไม่มีใครสนใจปัญญาเพราะลูกเราไปกด Google ดูแล้วพี่ว่า r i c h e s t m a n on e a r อ h ออกมาร้อยคนมีจบปริญญาต,ตนนรีสพกกีหนองบิลเกต์ุสสูงสุดคือมหมาเซอร์เบิร์อุสงสูงสุดคือมห คนที่เหลือสุดด้านไอทจบวิศวะอย่างผมไหมครับจบวิยจัยฝึกหัดครูสอนภาษาอากฤษเขาชื่อแจ็คมาและแบบนี้ปญญาณมีผลอะไรไม่มีใครอยากจะมาเป็นโปรเฟสเซอร์ด็อกเตอร์ผมวันนี้มีธุรกิจอะไรบ้างพยานจะซื้อความตายแบงก์ bank. ในอนาคตท่านก็รู้ไม่มีแบงก์แต่จะมีแบงกิ้งเราทุกคนเป็นทั้งเจ้านี่ลูกนี้ได้หมด ระบบบล็อกเชน AI สมบูรณ์แบบมากแล้วมากมานานแล้วทีแอนกรุ๊ปอาลีบาบาให้เงินกู้คนไม่รู้กี่ร้อยล้านให้เขาไม่ใช้มนุษย์แม้แต่คนเดียวเพราะมนุษย์มีอคติ AI นีม่มอคติผมต้องการเงินกู้หนึ่งล้านโทรศัพท์มือถือรู้เลยผมทํางานอะไรผมไปที่ตรงไหนบัตรเครดิตผมจ่ายยังไงผมซื้ออะไรบ้าง สมัยก่อนแบงก์เวลาเราโอนก็มีค่าธรรมเนียมบนขั้น15-20บาท 3- 4พันล้านบาทต่อปีได้จากค่าธรรมเนียมตรงนี้นะแล้ววันนี้ใครกล้าเก็บครับลองเก็บแล้วก็ย้ายแบงก์สิครับและไปถามแบงก์แบงก์งก็ยังไม่มีคำตอบว่าจะหาเงินคืน 3- 4พันล้านบาทยังไงแต่ขอเก็บเราไว้ในกระเป๋าก่อนไปตามดังหน้าด้วยกันขายประกันบ้างขายแพ็กเกจอะไรต่างๆบ้างเหมือนเอ็มไอทีฮาวด์รู้ว่ายังไงมาอะไรไม่มีรอดเอาคนพันล้านคุณไว้ในกระเป๋าก่อนแล้วท่าเห็นไหมตอนนี้เอ็มไอทีขายหลักสูตรออนไลน์ เป็นแสนเลยเล่นเอาคือแล้วตอนนี้แสบจริงๆถ้ารู้รรไหมฮาวเว์ดมีเงินเก็บเท่าไหร่ดูแลเด็ก9,000คนน้อยวกว่าะบางสา3เท่า3 5 u s บิลเลียยังไม่รวมที่ดินคนมีเงินขนาดนี้ดูแลคนนิดเดียวกลัวตายและพวกเราละครับวันนี้ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับผมมั่นใจเลือเกินว่าพวกเราคนไทยหรือคนที่อยู่ในเมืองไทยอยู่ในประเทศที่มีความพร้อมสุดๆเดแต่ว่าเราจะสู้หรือไม่สู้เท่านั้นเอง